เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Night Crow กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข่าวดีสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมาฝากกันด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าปัญหาที่ผมเจอแล้วก็เพื่อนๆหลายคนน่าจะเจอเหมือนกันเนี่ยแหละนั่นก็คือเรื่องของเครื่องที่มันร้อนแบบร้อนจี๋จนนึกว่าจะระเบิดเลยนะครับหรือแม้แต่ใครที่เล่นในคอมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าการเปิดฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันเป็นอะไรที่เปลืองค่าไฟแบบสุดๆไปเลย ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาที่ว่านี้นะครับนั่นก็คือการเช่าเซิร์ฟเวอร์ cloud ผ่านแอปที่ชื่อว่า UgPhone นั่นเองนะผู้ชม ซึ่งข้อดีของแอปนี้นะครับก็คือมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเปิดฟาร์มเกมได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ โดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือหรือว่าเปิดคอมให้เปลืองไฟเลยด้วย และราคาต่อวันเนี่ยบอกเลยว่าถูกมากๆท่านผู้ชม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาคิดเราขั้นต่ำเลยนะ แค่วันละ แปด บาทเท่านั้นนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะ เพราะว่าถ้าเปิดคอม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหค่าไฟไม่ต้องพูดถึง น่าจะเลย แปด บาทไปหลายเท่าตัวเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะเล่นเกม Night Crow คู่กับการดูคลิปไปพร้อมกันได้อีกด้วย เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าตัวแอปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเช่าเซิร์ฟเวอร์ cloud ในการเปิดเกมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวมือถือของเราก็สามารถที่จะเปิดหนังดูเปิดคลิปดูคู่กับตัวเกมเนี่ยโอ้โหได้แบบสบายๆเลยนะผู้ชม และแน่นอนนะครับว่าพอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเราสามารถ on ไอ ดี ไลน์ได้หลาย ไอ ดี ในเครื่องเดียวเลยนะ ก็คือ ไอ ดี หลักของเราเนี่ยก็อยู่ในตัวเครื่องปกติทั่วไปเนี่ยแหละ ส่วนเจ้าเซิร์ฟเวอร์ cloud ที่เราเช่าไว้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปสร้าง ไอ ดี ไลน์ไว้ได้อีกอันนึงด้วย ยิ่งถ้าเราเช่าไว้หลายเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้าง ไอ ดี ไลน์ไว้ได้หลาย ไอ ดี เลยทีเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะโหลดโปรแกรมตัวนี้มาใช้งานเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลื่อนลงไปใต้คลิปแล้วก็โหลดผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่ใต้คลิปเลยนะ เพราะว่าเจ้าลิงก์ตัวนี้มันจะทำให้เราได้ส่วนลดถึง สามสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะครับอ้อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้าโปรแกรมตัวนี้เราสามารถที่จะโหลดมาใช้งานได้ในมือถือทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะ รวมไปถึงในส่วนของเวอร์ชัน Windows เนี่ยก็สามารถที่จะโหลดโปรแกรมตัวนี้มาใช้ได้อีกด้วยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยใครที่ไม่อยากจะเอาโปรแกรมตัวนี้ติดตั้งลงเครื่องเลยก็ยังสามารถเล่นได้ผ่านหน้าเว็บไซต์อีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าสะดวกสบายกว่านี้เนี่ยไม่น่าจะมีอีกแล้วนะฮะ เอาล่ะทีนี้หลังจากที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เลย UgPhone นี่เราก็กดเข้าไปเลยครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการลงทะเบียนซะก่อนนะครับหรือว่าสมัคร ไอ ดี นั่นเองนะผู้ชม โดยเราเนี่ยสามารถใช้ Gmail ก็ได้หรือว่า Facebook ในการสมัครก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยเราอย่าลืมไปติ๊กที่ด้านล่างก่อนด้วยนะไม่ติ๊กไปหนึ่งทีแล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัว Facebook ในการสมัครเลยก็แล้วกันนะผู้ชม และหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยในการล็อกอินครั้งแรกของเจ้าโปรแกรมตัวนี้นะครับเขาจะมีให้เราเนี่ยใส่รหัสเชิญด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะผู้ชม เพราะมันจะขึ้นแค่ครั้งแรกครั้งเดียวในการเข้าโปรแกรมเท่านั้นนะครับเราจะไม่สามารถมาใส่ทีหลังได้อีกแล้วนะ และเจ้ารหัสเชิญตัวนี้นั่นเองนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้เพชรที่ใช้ในการแลกเวลาหรือว่าเป็นส่วนลดเนี่ยได้อีกด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่กดดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ยเจ้ารหัสเชิญตัวนี้มันจะขึ้นให้แบบ auto เลยนะแต่สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้กดผ่านลิงก์ด้านล่างเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการใส่รหัสแบบผมได้เลยนี่เดี๋ยวขอใส่ก่อน nc ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยครับผม แล้วพอเราเข้าโปรแกรมครั้งแรกมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเขามีการแจกเพชรฟรีให้กับเราเนี่ยสองร้อยห้าสิบ เม็ดด้วยแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นท่านผู้ชมนี่ขออนุญาตปิดก่อนแล้วก็ยังมีพวกโปรโมชั่นอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเกม Night Crow เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าช่วงนี้กำลังฮิตและทางโปรแกรมเนี่ยก็แจกโปรโมชั่นค่อนข้างดีเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมปิดไปก่อนเดี๋ยวพาไปดูในการใช้งานโปรแกรมก่อนเลยก็แล้วกันนะครับโดยเมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมตัวนี้แล้วนะครับซึ่งมันก็คือหน้าหลักเนี่ยแหละเราจะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยไม่ได้มีเมนูอะไรที่มันน่าจะใช้งานยุ่งยากมากมายเลยนะเมนูก็มีแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับอันแรกเนี่ยก็คือหน้าต่างอุปกรณ์นั่นเองนะผู้ชมซึ่งเจ้าหน้าต่างตัวนี้เนี่ยมันก็คือการเช่าเซิร์ฟเวอร์ cloud นะครับหรือคือโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนั่นแหละโดยเราเนี่ยสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์เพิ่มกี่เครื่องก็ได้ไม่บอกเลยว่าถ้าใครอยากเล่นหลายเครื่องก็ซื้อหลายจอหน่อยนะฮะทีนี้อันต่อมานะครับเป็นเรื่องของคำแนะนำนะฮะหรือก็คือคู่มือต่างๆนะครับทีนี้หน้าอันต่อมานะครับอันที่สามเนี่ยก็คือหน้าต่างการซื้อนะฮะเอาง่ายๆมันก็คือการซื้อจอในการเล่นนั่นเองนะผู้ชมนี่เจ้าจออันแรกที่เห็นอยู่ที่หน้าแรกตัวนี้เลยนะโดยเราเนี่ยสามารถมาซื้อที่เจ้าคำว่าซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับและทางแอปเนี่ยเขาก็จะมีสามแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับไล่ตั้งแต่ถูกสุดไปจนถึงแพงสุดเลยโดยสามแพ็กเกจนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือสเปคของเซิร์ฟเวอร์ cloud ที่เราจะสามารถใช้ได้หรือเอาง่ายๆมันก็เหมือนกับสเปคมือถือนั่นแหละอยากได้มือถือแรงๆเครื่องเร็วๆเนี่ยก็ต้องจัดอันล่างสุดเลยราคาเนี่ยอาจจะแพงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครงบไม่เยอะหรือว่าแค่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็จัดตัวถูกไปก่อนก็ได้ซึ่งเราเนี่ยสามารถดูสเปคได้นะครับนี่ตัวนี้เลยอย่างเช่น ยู วี ไอ พี นะครับเขาบอกว่าเป็น Android สิบ แล้วก็เป็นสาม core ด้วยแรมสามจิกแต่พอตัดมาที่ล่างสุดเนี่ยเป็น Android สิบ แปด core สิบหกจิกท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าแรงต่างกันเยอะมากและนี่ก็คือเรื่องที่หนึ่งที่เขาแตกต่างกันนะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่อง ping ในการเลือกที่อยู่ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองท่านผู้ชมโดยเอ่อเราจะสังเกตดูนะครับอย่างเช่นอันบนสุดเนี่ยเขาบอกว่าที่อยู่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับก็จะมีให้เราเลือกญี่ปุ่นสิงคโปร์สหรัฐอเมริกานะมีไต้หวันแล้วก็มีอื่นๆอีกเพียบเลยโดยในระหว่างที่เราเปิดใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าอยากจะใช้โซนเซิร์ฟเวอร์ของประเทศไหนนะครับอันไหน ping เยอะ ping น้อยเราก็เลือกได้เลยซึ่งแน่นอนนะครับว่ายิ่งระดับของ วี ไอ พี สูงขึ้นเนี่ยอย่างเป็นเอ่อพวก เอส วี ไอ พี ตัวล่างสุดเลยเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของฮ่องกงเซิร์ฟเวอร์ไปเลยนะครับซึ่งตัวนี้น่าจะแรงที่สุดแล้วและเมนูอันสุดท้ายด้านล่างนะครับก็คือคำว่าฉันนั่นเองนี่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูล ไอ ดี ทั้งหมดแล้วนะครับโดยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะฮะว่าเจ้าเอ่อเพชรนะครับของ ไอ ดี นี้เนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบแปด เม็ดเลยนะซึ่งตอนที่เราล็อกอินมาครั้งแรกเลยเนี่ยเราจะได้รับแจกเพชรอยู่ที่สองร้อยห้าสิบจำกันได้หรือเปล่าส่วนเพชรที่เหลือที่มันได้เกินมาเนี่ยนั่นคือตอนที่เราใส่โค้ดนั่นเองนะผู้ชม อ่ะทีนี้เรากลับมาที่หน้าซื้อดีกว่าเดี๋ยวจะซื้อให้ดูอันนึงเลยนะครับโดยผมจะทดสอบเจ้า ยู วี ไอ พี ตัวนี้เลยนะกดปึ๋งและอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าแต่ละแพ็กเกจเนี่ยเราสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยและนอกจากนี้นะครับที่ด้านล่างเนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องเอ่อแพ็กเกจด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีทดสอบฟรีสี่ชั่วโมงนะแต่ว่าใช้เพชรสองร้อยห้าสิบเพชรเลยนะครับหรือว่าใครอยากซื้อที่มันใช้ได้ยาวกว่านั้นนะครับก็จะมีเจ็ดวันด้วยมีสามสิบวันเก้าสิบวันนะครับโอ้โหมีไปจนถึงหนึ่งปีเลยนะผู้ชมบอกเลยว่าปล่อยบอทกันได้แบบยาวๆและนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีเรื่องส่วนลดด้วยนะครับนี่เห็นไหมแต่ละอันเนี่ยเขามีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ถ้าซื้อแบบสามสิบวันตอนนี้เนี่ยส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยและเมื่อเราทำการซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากลับมาที่เจ้าหน้าอุปกรณ์หน้าแรกนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาแล้วนะโดยสำหรับใครที่ซื้อแล้วไม่ขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับก็ให้เราลองปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดใหม่อีกทีนึงนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นี่แหละซึ่งเจ้าหน้าต่างตัวนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปได้เลยและเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้เจอหน้าต่างแบบนี้นะครับซึ่งมันก็คือหน้าต่างโทรศัพท์เครื่องนึงเลยเนี่ยแหละโดยสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการดาวน์โหลดเกมที่เราจะเล่นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store หรือว่า Game Center เนี่ยก็ได้ทั้งนั้นเลยนะ และอย่างที่เห็นเลยนะครับก็คือเมื่อเราดาวน์โหลดเกมแล้วโหลด patch แล้วแล้วก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเล่นเกมได้ปกติเหมือนกับมือถือเครื่องนึงเลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วเราปล่อยบอทเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถปิดโปรแกรมได้เลยนะโดยที่ ไอ ดี แล้วก็ตัวละครของเราเนี่ยมันก็ยัง run auto แบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกับเราเปิดมือถือทิ้งไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูในส่วนของหน้าเว็บหลัก UgPhone กันบ้างดีกว่านะครับ โดยเจ้าหน้าเว็บตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยบอกไว้เลยว่าเจ้าโปรแกรมตัวนี้เราสามารถที่จะเล่นผ่านหน้าเว็บได้อีกด้วย นี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับที่ด้านบนแล้วก็ไปที่คำว่าด้านเว็บอันหลังสุดแบบนี้เลยนะครับ กดปึ๋งพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับก็ใช้ ไอ ดี เดิมนี่แหละกดปึ๋งและเมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหน้าจอของผมนะ ไอ ดี เนี่ยกำลังรันเกม Night Crow อยู่นะครับส่วนเมนูต่างๆนะครับแล้วก็เวลาในการซื้อแอปต่างๆเนี่ยมันลิงก์กันหมดเลยตราบใดที่มันยังเป็น ไอ ดี เดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะสลับกันใช้ระหว่างในเวอร์ชันคอมนะครับเล่นหน้าเว็บหรือว่าเวอร์ชันมือถือเนี่ยใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะและไม่ว่าเราจะ on เกมไหนทิ้งไว้ในระบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถที่จะ cross platform เปิดเข้ามาดูข้ามระบบได้ด้วยอย่างเช่นเจ้า Night Crow ตัวนี้เนี่ยผม on ไว้ในมือถือนะแต่ผมสามารถกดเข้ามาเช็คที่หน้าเว็บก็ได้หรือว่าไป on ในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยแล้วกดเข้าไปเช็คหรือว่าเข้าไปเล่นเกมต่อเลยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้เรามาสรุปกันสักหน่อยดีกว่านะครับโดยสำหรับใครที่เล่นเกม Night Crow เนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าเกมตัวนี้เราสามารถที่จะบอทเพื่อหาทรัพยากรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะแต่เพื่อเป็นการ save มือถือของเราเนี่ยครับแล้วก็เป็นการประหยัดไฟด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้าโปรแกรมตัวนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม